นี่เห็นปะให้ดูก่อนเปิดเข้าไปก็หล่อแล้วไฟสองเท้าสีน้ำเงินน่ะโคตรเท่สำหรับคันนี้นะคะมี paddle shift มาให้ด้วยก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่นะคะรถราคาแค่นี้แต่มี paddle shift ลินว่าคุ้มนะสำหรับ Honda City ที่เขาให้มาเห็นไหม สวยด้วยใช้งานได้จริงอัดอยู่นะแน่อัดอยู่นะแน่อย่าเผลอไปรับกิ๊กเกอร์ขึ้นรถนะคะ เกมแล้วนะคะ คุณพ่อบ้านทั้งหลายนะคะอ่ะ detail ของมันคือมันทั้งใหม่ทั้งสะอาดนะคะ บอกเลยคันนี้คันเดียวครบจบแน่นอนนะคะ บอกแล้วป้ายแดงได้ยังไงคันนี้ได้อย่างนั้นนะจ๊ะ ไม่เหมือนป้ายแดงตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับไอรีรีวิวนะคะคันนี้นะคะประหยัดไปหลักแสนเลยนะจากป้ายแดงนะคะกับรุ่น Honda City หนึ่งพัน Turbo เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับสีดำหล่อๆคันนี้นะจะบอกว่าลิ้นแต่งหล่อลงแม็กมาแบบคันนี้แบบพร้อมขับทั้งได้ตัวท็อปทั้งได้ของแต่งทั้งได้แม็กลิ้นว่าคุ้มแล้วนะคะกับ รุ่นนี้เลยเดี๋ยวมาดูออปชั่นว่าได้อะไรมาบ้างนะสำหรับด้านหน้านะคะได้ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะกระจังหน้านะคะเป็นแบบรังผึ้งนี่เลย ส่วนด้านล่างนะคะคาดเป็น Kevlar มาแล้วนะคะรอบคันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะก็โลโก้ H นะคะ อาร์ เอส สัญลักษณ์ชัดเจนอ่าท็อปสุดด้วยของพันเทอร์โบ ได้ทั้งประหยัดนะแล้วก็ได้ทั้งแรงด้วยนี่รอเรือชัดเจนนะคะได้ล้อแม็กเห็นไหมล้อแม็กโคตรสวยเลยนะดูดิสวยมากเลยนะเทาดำๆนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางสัปดาห์ที่สี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็ยังใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งแต่ว่า ถ้าส่วนตัวนะเอาแค่ล้อแม็กอะลินว่าก็คุ้มแล้วนะกับอีลิ้นเนี่ยที่คาดเนี่ยเห็นปะสวยมากทุกคน เห็นปะแค่ของแต่งอะลินบอกคุ้มแล้วนะเนี่ยรอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะส่วนไฟเลี้ยวนะคะก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ตรงกระจกมองข้างเลยส่วนกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะคะมือจับสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็น keyless ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะไล่มานี่เห็นไหมล้อแม็กยังหล่ออ่ะหล่อจัด หล่อขนาดนี้มีแฟนหรือยังอ่ะไม่ใช่ อ่านี่นะคะสำหรับด้านนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบห้าประตูแฮชแบ็กอย่างที่บอกเนี่ยเห็นปะ สวยๆเลย ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยมี shark fin นะคะไฟเบรกดวงที่สามนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ Honda City อาร์ เอส เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน นี่ นี่เก็บสัมภาระได้จริงจังเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้พับเบาะได้ด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวพับให้ดู คือถ้าใครแบบต้องการเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านในเนี่ยแบบอาจจะแบบขนต้นไม้อะหรือว่าสายแคมป์หรือแบบว่า อยากแต่งรถด้วยแล้วก็อยากแบบว่าแคมปิ้งด้วยนะคะแบกตรงแบกเต็นท์ก็นี่เลยนะได้สบายพับเบาะราบเรียบไปเลยนะคะเก็บของได้เยอะนะคะจุได้จริงใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ body รถเนี่ยเดิมแน่นอนนะมาดูป้ายแดงได้ยังไงคันนี้ได้อย่างนั้นบอกเลยแล้วประหยัดกว่าป้ายแดงหลักแสนนะดูหัวน็อตนะคะดูรอยเม็ดแบบ เนี่ยขอบยางต่างๆเนี่ยจิกยังเข้าอยู่เลยเห็นปะ สวยมากคันนี้ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงดีกว่านะคะ สวยจริงสวยทุกตรง ส่วนน้ำมันนะคะ เติมได้หมดเลยนะ เป็น อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า ทุกชนิดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกันบ้าง นี่เห็นปะให้ดูก่อนเปิดเข้าไปก็หล่อแล้วไฟสองเท้าสีน้ำเงินน่ะโคตรเท่อะเป็นไงล่ะ นี่นะคะแผ่นเพจ Honda Automobile Thailand นะคะ อันนี้จะเป็นเลขตัวถังนะคะอ่ะเนี่ยให้ดูอ่ะพวกรอยหัวน็อตกันนิดนึง เห็นปะเนี่ยรอย marking color ต่างๆ เดิมแบบเดิมตรงไหน เดิมทุกจุด เดิมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวลินพาไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนไปค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะคะ นี่เลยเห็นไหมให้ดูความใหม่สะอาด คันนี้ใหม่มากใหม่แบบเนี่ยเห็นปะรอยต่างๆ marking color ที่แต้มออกมาจากโรงงานนะคะ เดิมๆทุกจุดฝากระโปรงเดิมน็อตไม่เคยมีขยับแม้แต่จุดเดียวเลยนะคันนี้นี่นะคะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ แผงฉนวนยังอยู่ครบนะสำหรับคันนี้นะคะ เห็นปะเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream เทคโนโลยี VTEC Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะคะ ได้ ซีซีอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี แต่ได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า เพราะว่าจับคู่กับเทอร์โบด้วยนะ เป็นไง ได้ทั้งแรงประหยัดหล่อเท่ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในของห้องโดยสารเจ้า Honda City พัน Turbo อาร์ เอส คันนี้ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้นี่หน้าปัดสีแดงๆ สวยๆ ในสัญลักษณ์ของ อาร์ เอส Turbo เลย แล้วเดี๋ยวให้ดูคันนี้ เขาเรียกว่าคู่มือครบ บอกแล้วป้ายแดงได้ยังไงคันนี้ได้อย่างนั้นนะจ๊ะ ไม่เหมือนป้ายแดงตรงไหนเอาปากกามาวงเลย นี่เป็นไงหน้าตาสวยงาม สมุดรับประกันคู่มือนะคะ คู่มือการใช้งานทุกอย่างยังอยู่ครบนะ City Hatchback อาร์ เอส นะคะ Get ซี วี ที เนี่ยบอกหมดเลยนะแล้วก็นี่เลย service มาเมื่อ วันที่ เก้า เดือน สิบ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกแล้วนะคะ เมื่อ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลก็เพิ่ง service มานะคะ ก็นี่ถึงเดียวพอดี สี่พัน โลเดี๋ยว เข้าศูนย์ได้อีกนะสำหรับคันนี้นะคะ คือรถเข้าศูนย์ตลอดอะทุกคนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นไม่ถือว่าไม่ไม่ได้เยอะเลยนะกับ แล้วเนี่ยทุกอย่างได้เหมือนป้ายแดงเป๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ออปชั่นกันอ่ะให้อะไรมาบ้างกับ City คันนี้สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหนังนะ แล้วก็ตัดด้ายแดงนะคะ สังเกตว่าตัวไหนที่เป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยจะตัดด้ายแดงหมดนะคะ ไม่ว่าวัสดุทุกอย่างที่ทำอ่า นี่นะคะ เกียร์หัวหุ้มเกียร์เห็นไหมอ่า หรือเบาะหรือหน้าปัดเองหรือเนี่ยแม้กระทั่งแบบ detail เล็กๆ น้อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเป็นสัญลักษณ์เด่นๆเลยของตัว อาร์ เอส นะคะเทอร์โบนะสำหรับคันนี้นะคะมี Paddle Shift มาให้ด้วยก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่นะคะลดราคาแค่นี้แต่มี Paddle Shift ลินว่าคุ้มนะสำหรับ Honda City ที่เขาให้มานะคะแล้วก็ได้เป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ รับสายโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมี Cruise Control ด้วยนะคะ เป็น Push Start แล้วอ่ะมีอะไรให้อีกอ่ะลำโพง นะคะ แล้วก็อ่ะด้านนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนหน้าจอใหญ่มากเลยนะดูดิ อันจะเท่ามือเลยเลยอะ น่าจะประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้นะ ก็มีฟังก์ชันนะคะ วิทยุ ยู เอส บี iPod นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้รองรับ Apple CarPlay Android รับสายโทรออกอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็น Air Auto แล้วด้วย นี่เห็นไหม เห็นปะ ไฮโซโกเก๋นะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้นะคะอะไรมาคันนี้ที่แถมมาให้อีกอย่างหนึ่งคือกล้องหน้ารถเห็นไหม สวยด้วยใช้งานได้จริงอัดอยู่นะแน่อัดอยู่นะแน่อย่าเผลอไปรับกิ๊กเกอร์ขึ้นรถนะคะ เกมแล้วนะคะ คุณพ่อบ้านทั้งหลายนะคะอ่ะส่วนตรงนี้นะคะ ให้พอร์ต ยู เอส บี มาถือว่าเยอะมากๆเลยเนี่ย ช่อง power outlet นี่เขาเสียบกับตัวกล้องไปแล้ว ตรงนี้ก็คือชาร์จแบตได้เลย สอง ช่องนะ มีช่องวางแก้วนะคะ สอง ช่อง หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้เลยอ่า นะคะ แล้วก็นี่เลยเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที แถวตรงนะคะ แล้วก็ อันนี้มันจะเป็นโหมดแบบ auto stop อะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราติดไฟแดง มันก็จะหยุดทำงานให้นะคะ มีโหมด Econ ให้อ่าเบรกแต่เบรกก็คือยังแบบว่า มีความเท่นิดนึงนะ มีความแบบว่า manual manual นิดนึงนะคะ มีพักแขนแล้วก็เบาะแต่คือถ้าเรื่องความสะอาด detail อะไรทุกอย่างในเนี้ย ไม่ติอะไรเลย จริงๆ ถ้าส่วนตัวนะติแค่เลขไมล์ที่ขยับนะคะ คันนี้ลินให้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รถสวยมาก สวยจริง สวยแบบให้ดูเบาะเบาะเบาะไม่ใช่เบาะหนังนะ มันเป็นเหมือนกำมะหยี่อะแล้วก็สะอาดมากดูทุกคนค่ะดู detail ของมันคือมันทั้งใหม่ทั้งสะอาดนะคะ บอกเลยคันนี้คันเดียวครบจบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูภายหลังกันบ้างไปค่ะ แต่ห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Honda City คันนี้นะ กว้างปะล่ะ นี่เป็นไง เห็นไหมเสียงแก๊กๆเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเอาเบาะขึ้นไปเนี่ย ถือว่ากว้างนะ ลินว่านั่งสบายนะ ถ้าเปรียบเทียบในรถ segment เนี้ยลินว่า Honda City Hatchback ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ไม่ได้อึดอัดเลยนะ ข้างหลังนั่งสบายมากเลยค่ะ เบาะก็ถือว่าเนี่ยเขามีความแบบปีกเบาะโอบอุ้มสรีระดีนะ นั่งสบาย หัวหมอนก็สามารถขยับได้นะคะ เห็นไหม ได้ทั้งสามจุดเลย แล้วใครนะคะที่จะติดตั้งแบบว่าคาร์ซีทให้ลูกๆน้องๆเนี่ยก็ได้นะคะ ข้างหลังก็นี่เลยมีช่องวางแก้วให้สองช่อง โดยรวมถ้าสภาพไม่รู้จะติอะไรเลยเดี๋ยวดูเบาะดิ โคตรใหม่ ใหม่แบบตะโกนนะแบบใหม่ใหม่มากจริง แล้วด้านหลังมีนี่อีก ช่อง power outlet ให้ชาร์จแบตอีกสองช่อง คือให้มาเยอะอะรถ segment นี้ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าให้ option อะไรมาได้เยอะขนาดนี้นะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไอรีนะ พาทุกคนไปทดลองขับกันไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันค่ะ นี่อัตราเร่งดีมาก ฉันอยากบอกพุ่งมาก ด้วยความที่มันเป็นเทอร์โบนะคะ คืออัตราเร่งรอบต้นจัด จัดแบบตะโกนอะจัดโคตรๆขับโคตรดีเลยนะคันนี้แต่ว่า อาจจะแบบว่าเรียกว่าอะไรถูกใจสายซิ่งสายมุดอะไรเงี้ยสายลุยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจสายแบบนุ่มนวลเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถแบบว่าเทอร์โบ แล้วก็มันมีความเตี้ยแล้วคันนี้แต่งลงแม็กมาแล้วมันอาจจะมีความกระด้างนิดนึงถ้า คนที่ไม่ชอบรถแต่งรถซิ่งก็อาจจะแบบว่าไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ถ้าสายซิ่งสายมุดวัยรุ่นอย่างเราๆนี่นี่วัยรุ่นอย่างเราๆนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ก็โดยส่วนตัวลินว่าดีหมดเลยนะ ศูนย์เสรินอะไรดีหมดนะคะ ช่วงล่างโอเคเลย แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีความกระด้างแต่มุดมันแน่มุดสนุกขับในเมืองก็มันลินว่านะคันนี้ แล้วก็ดูดีอัตราแบบด้วยความเป็นเทอร์โบอะ เนี่ยเหยียบขึ้นอืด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 เลยเนี่ยคืออัตราเร่งดีมาก ดีมากแม่นะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ เราไปเจอกันหน้ารถไปค่ะ ค่ะหลังจากที่ไอรีนนะคะ พาทุกคนไปชมภายนอกภายในแล้วก็ทดลองขับเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะหล่อไหม น่าใช้ไหมคะสำหรับรุ่น Honda City พัน Turbo RS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ของบิ๊กคาร์เรานะคะ ขายอยู่แค่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ประหยัดไป หนึ่งแสน หลักแสนเต็มๆมาโอ้โหถือว่าคุ้มค่ากว่าป้ายแดงมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ทั้งรถสวยใหม่สภาพป้ายแดงแถม service ศูนย์อีกต่างหากนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนได้ยาวนาน แปดสิบสี่ งวดเลย ถ้าสนใจโทรมาสอบถามไอรีนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สาม หก สาม เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศไทยสามารถซื้อได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ มีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอแค่ติดปัญหาอะไรอาชีพอะไรนะคะ ก็ลองทักมาปรึกษาไอรีนดูนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะบิ๊กคาร์เรามีรถหลาย segment ให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลย ถ้าอยากดูรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนนะคะ ลองคอมเมนต์สอบถามไว้ในคลิปวิดีโอของไอรีนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ พูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.